ตันตาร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 ังตาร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 ัน
เมื่อกี้สกอร์แค่มาฮะ
เร็ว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  ไป อันฟ้าเร็วเร็วอันฟ้า
ถ้าหิว
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
ไปไปอยู่ไหนเนี่ย
แล้วเราก็เหรออ่ะทางนี้เนาะ <laughs> รีบบัว รีบกูสุระอ๋อ
อ๋อ เดี๋ยวดูนาก่อนครับผม นี่ ดูนานะครับ โอ้ บรรยากาศดีมากครับผม ฝนจะตกด้วยนะครับผม นี่ เด็กๆก็มาที่สวนที่นานะครับ ก็เดี๋ยวเราทำอาหารกินกันที่นี่นะครับผม นี่ เอ้ย ทำอะไรเอ่ย
มาเก๊กๆตะเก๊มาเก๊กๆตะเก๊มาเก๊กๆตะเก๊
นี่ก็มีหน้าต่างนู่นอีกช่องหนึ่งนะ
ต่อตะเก๊
แต่ก็ให้ลมมันเข้าแบบนี้นะ แสงมันย้อนหน่อยนะ มันมืดๆนะข้างในนี่
มันขอไอ้เลยเดี๋ยวตีสิเรา
นี่ผม ก็สามารถดูตอนนี้ก็พีพีกำลังปลูกนานะครับผม
อ๋อจะ看到啊，
โอ้ยพักผ่อนกันก่อนนะครับ
จะปกโกยไอ้
พีพีไปไหนห้อง
那个
ห้องอะไร
那个是，我不
อ๋อลูกอมให้พีพีกะ
我แก了呗来，
เอาลูกอมให้พีพีเนาะ
哦，แก了。
ว้าว
我来提了呀，来，来我来提来。
แฟงทำอะไรแฟงทำอะไร
Sino kami? ดูดูดู ป้าถอนอมาละ ป้าอย่าทำ เนาะ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ไปไหน อ๋อรุ่นใหญ่อ่ะ นี่อย่างอยู่นะนี่อย่างอยู่
ฮัลโหล ฮะ
อ๋อขับรถบ้านอ๋อแว้นกะเด็กแว้นกะ
ยอดดีเหรอ ฮะ
อ๋อ
ยอดดีแล้วเนี่ย
เป็นเด็กแว้นเนาะ
ฮะ มันจะกัน ฮะ
เช็ครถกะ โอ้ ระวัง ระวัง โอ้ รถใหญ่ รถใหญ่
หัวฟ้าดินน่ะ ก็แต่เนี่ยโจ้ ก็แต่เนี่ยร้อยก็อยู่พื้นกันล่างน่ะ ผมไปเล่นใส่โคมขนาดนั้น ช่วยถ่ายเฟือง ไอ้อย่างก็นั่นน่ะ เยี่ยมขนาดนั้นน่ะ
ไป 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 เออ ไป ไปหาฝ่าไป รถใหญ่ โอ้ มา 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 บ่ได้ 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 ตู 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 มา มา ออกมา ออกมา อ้าว ไปไหน จะไปไหน ฮะ อ๋อ อ๋อ รถใหญ่อะ อ่ะ มาดูรถใหญ่อะ เพลงอะไร เพลงอะไร เพลงอะไรเนี่ย ปูปู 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 โอ้ หมู อ๋อ ตันตาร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 ัง ตาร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 ัน